อุ้ยดอกไม้ฉัน โอ้ ฮะ สวัสดีจ้าทุกคน มาทำรุ่นไหมะม่วง อันนี้เขาเรียกมะม่วงเบา แม่นบ่ตามะม่วงเบาเนาะ แต่จะว่าเบามันก็คือไม่เห็นรอยได้ล่ะ มันก็นั่งยังอยู่ก็ดินอยู่มะม่วงเดามะม่วงเบาพันธุ์อะไรเขาปกติเบามันต้องลอยใช่ไหม <laughs> ป้ายาเล่นมุกค่ะมุกเด้อมุก อันนี้บ่แม่นมุกแล้วแหละอยู่ในป่าแล้ว ก็เขาบอกมะม่วงเบาไหนมันเป็นยังไงมะม่วงเบาเนาะปกติเบามันต้องลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องนะ ความเข้าใจของคนน่ะนะเนาะ วันนี้มาถากหญ้าออกจากต้นไม้เนาะมะม่วงมั่งดอกไม้มั่ง อู้ รกไปหมดเลยทุกคนเลย มีทั้งผักบุ้ง รกแท้ๆไม่มีแดดหรอกทำท่าใส่งอบไปอย่างนั้นแหละ <laughs> นี่ก็ผักบุ้ง อันนี้เอาผ้ายางมาปู เพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องตัดหญ้าหลายเนาะ ทีนี้ไอ้ตรงไหนปูไม่ถึงก็โอ้โหพุ่นรกเต็ม ดูดอกไม้ป้ายาว่าสวยสวยเดี๋ยวพามาดูดอกไม้นะนะ ว่าจะมาทำงานก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกเดินคุยซะมากกว่ามาดูดอกไม้กัน สวยสวยนี่ทุกคน ดอกไม้ป้ายาก็ปลูกได้เนี่ยเห็นไหมสวยมากเลยสีนี้ดอกบานชื่นเนาะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะ อ่ะอันนี้ตาจะให้ถากออกไหมเนี่ยตากล้องเนี่ย จะไม่ไว้เอาไว้ให้วัวใช่ไหม มันก็งามได้เนาะอย่าอะไรเขาก็ไม่รู้ เดี๋ยวขออนุญาตถากออกจากต้นไม้เนาะ นิดหนึ่ง หญ้าก็งามงามเด้งัวก็ชอบกินได้หญ้าอันนี้ก็ได้ ที่แรกว่าจงไว้ให้งัวเนาะคราวนี้ก็กลายเป็นรกไปเลย ถากออกจากต้นไม้แล้วก่อน จริงๆมันต้องใช้จกนะ มันจึงจะ ถากออก แปลนดี เราก็ถากไปเรื่อยๆวันนี้ ค่อยยังชั่วหน่อยไม่มีแดดเนาะ โอ้ย หวี คุณนะ ขยันทำไมขยันมีดรุดเลย <laughs> มีดรุดเลยแหม่ แต่ก่อนเด้อ รู้สึกว่าต้นนี้จะหกโพด หกเกิน อย่าขนด้วยเด้นี่ทุกคน โอ้หกเอเลาะ ขอบบ่อนี่ไปนู่นเดี๋ยวจะให้พ่อบ้านใช้เครื่องตัดเอา สำหรับใต้ต้นไม้ก็เราก็ ทำเอา เอามีดค่อยๆถากเอาไม่ได้หรอกพ่อบ้านก็เวลาตัดหญ้าก็ ตัดหอดต้นไม้ด้วยเด้ จักตัดอีท่าไหน ส่วนอันนี้ต้นทองอุไรเขาใหญ่แล้วเดี๋ยวก็ตัดได้เลยเนาะ ตัดอ้อมๆต้นอันนี้นะ โดนนิดหนึ่งก็ขาดเลยเด้เนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย กำลังออกดอก กำลังจะติด ไม่ใช่กำลังออกดอกเนาะ เพราะว่าป้ายาไปเอามาปลูกก็ต้นใหญ่ขนาดนี้แหละ อันนี้เขากำลังติด กำลังดอกติดๆมาก็ต้นกำลังสวยเลย สีนี้สวยมาก เนี่ยเม็ดแก่ๆเขาหล่นไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นไหมทุกคน ขึ้นอยู่หรอกเนาะ พูดเองเออเองไปดอก ขึ้นไม่ขึ้นก็มาดูผลงานอีกทีหนึ่ง ทำไปด้วยโป้ยไปด้วย เวลาขึ้นเราก็จะได้ขยายพันธุ์ สีอื่นก็มีเด้ แต่ว่าไม่ชอบเท่าสีนี้เนาะ สีนี้สวย โอ้ย อะไรเข้าตาก็ไม่รู้ ไม้ก็ติงคิงแรงก็ไม่ได้ อ้าว คุณนะ ว่าจะใส่ถุงมือ ได้แต่เสื้อ คันที่บัดทีนี้ เสื้อก็กระดุมขาด <laughs> กันอะไรก็ไม่ได้ คัน ยานี่มันเป็นยาขน ยามันคัน อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต้นมะม่วงเบาเราอีกก่อน ให้ทุกคนมาดูดอกไม้ โชว์ดอกไม้งามซะหน่อย งามเหมือนคนปลูกนี่แหละ โอ้ย ฮ้อนแท้ทุกคน วันนี้ไม่มีแดด แล้วฮ้อนอ้าวแท้ ตกก็ตกมาเหอะ ฝนก็ได้ อ่ะ มาต้นมะม่วงอีกก่อนเด้อ ต้นมะม่วงหก เดินเลาะไปเรื่อยกึบเลย ไม่อยู่นิ่งเลย <laughs> กล้องก็จับให้ทันกันแล้วกัน <laughs> เดินเร็ว หกแท้ๆ หกจนหญ้านะงามกว่ามะม่วงแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ หญ้านี่กอใหญ่แท้ ได้ไหมล่ะ สิบ่สะเทือนมะม่วงบ่ล่ะ คือกอใหญ่แท้ อุ้ย มันถ้าดึงหงายท้องเลย ว่าแต่จะไม่ออกมาง่าย ถอนง่ายดี เลย ไป ถางไปเรื่อยๆ เรา ทางไหนอีก มีแต่ต้นดอกไม้ อันนี้ก็เอามาปลูกใหม่ คือสิไม่รอดดอก เพราะว่าตอนเราไปเอาน่ะ โอ้ย ไม้จะแคกๆ เด้นี่ทุกคน ป้ายาถอดหมวกก่อนเด้อ ถอดหมวกก่อนเด้อ ไม่งั้นงอบก็ ไม้มันอยู่ใกล้กัน มันโขกกัน มันดัง <laughs> ว้าไปไหนกันคนน้อย เออ ถากหญ้าออกจากไอ้ต้นไม้ คนนั่งถ่ายก็นั่งถ่ายเนี่ย <laughs> คนผ่านนำทาง เขาแซวเราว่า คนถ่ายก็ถ่ายเนาะ คนถากก็ถาก ฮะ สิปั้นทิ้งไหม ผักกระฉาบ อันนี้ก็ผักกระฉูด ผักกระฉูดก็ขึ้นมาบนโคก โอ้ย ผักกระฉูดหรือผักกระเฉดก็ไม่รู้ ป้ายาก็ยังคุยเรื่องผักกระเฉดไม่จบเลยเนาะ ตั้งนานแล้วเด้ ดูเวลาเขาขึ้นมาบนโคกเนี่ย เขาจะเป็นอย่างนี้เด้อทุกคน เนี่ย จะว่าผักกระฉูดแต่ว่ากอเดียวกันในน้ำพดมีปอด แต่ขึ้นมาบนโคกไม่มีปอด แล้วก็กินบ่แซ่บ ป้ายาก็เลยคิดว่ามันเป็นผักกระเฉดกลายพันธุ์หรือเปล่า ยอดก็ใหญ่ กินบ่ได้หรอกเด้เนี่ย เอาไปลองกินแล้วบ่แซ่บ หยาบ เหนียว โอ้ย ก็เห็นแต่ผักกระฉูดนั่นแหละ แต่มันอยู่ในน้ำพดมีไอ้นั่นเด้ มีปอดเด้เนี่ย ทำไมจะกำจัดได้ล่ะคะนี่ พดงามงาม บ่กำจัดดอกเนาะ เอาไว้ให้ปลาส้น เอาไว้ให้ปลาไปสุกอยู่ เวลาพอหว่านหว่านแห หน้าบ้านก็หว่านยากๆเลย เพราะว่าต้นอันนี้มันหลาย นี่ ต้นอันนี้ หลายหลาย หนาด้วย ปลาเขาชอบแอบมาสุกในนี่ เวลาเราจะหว่านแหเราก็หว่านยากเนาะ อันนี้เขาเรียกต้นอะไร อันนี้ก็ต้นดอกไม้เด้นี่ ใบ ออกดอกสวยๆ เขาเรียกดอกอะไรนะ ว่านอะไร ว่านอะไรนะตา เออ บางคนก็ว่ากุมารทอง เขาเรียกได้หลายแบบก็บ่จักเนาะ เคยถ่ายให้ดูแล้ว เขาบอกว่าเป็นดอกอะไรนะ พระอาทิตย์อะไรนี่แหละ แสงพระอาทิตย์อะไรนี่แหละ เรียกไม่ถูกก็เขาดอก เห็นดอกเขาสวยดีก็เอามาปลูกไป ตอนนี้เขาออกดอกไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เออ เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งถ้าเขามีดอก สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย